สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dream Service mdf วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งอาการของไดน้ำ ไดบาดาลนะครับ พออาการของมันก็คือเวลาเราไม่ได้ใช้น้ำนานๆ ปล่อยไว้หลายชั่วโมงแล้วมาเปิดก๊อก หรือทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วมาเปิดก๊อก แล้วน้ำมันไม่ไหล เราต้องมาล่อน้ำใหม่ น้ำมันถึงจะไหลขึ้นนะครับ อาการนี้อีกหนึ่งอาการก็คือ หัวกะโหลกมันรั่ว อ่าหัวกะโหลกรั่ว วาล์วหัวกะโหลกมันปิดไม่สนิทอ่าหน้าที่ของหัวกะโหลกก็คือ มันควบคุมน้ำให้ไหลผ่านทางเดียวนะครับ น้ำมันสามารถไหลผ่านได้ทางเดียวเท่านั้น มันไม่สามารถไหลย้อนลงมานี้ได้นะ ตามหน้าที่หลักๆของมันนะ อ่า เมื่อหากหัวกะโหลกมันมีปัญหาอ่าสมมุตินะครับ แบบนี้หัวกะโหลกมันอยู่ ใต้บาดาล อันนี้ก็คือท่อที่เราต่อขึ้นมาหาได เมื่อเรา ไม่ได้ใช้นาน ปล่อยทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วมา พอหัวกะโหลกมันรั่ว มันก็จะค่อยๆซึมออก ค่อยๆซึมออกมาทีละนิด จนถึงตอนเช้าน้ำในท่อมันก็ไม่มีนะครับ พอน้ำในระบบท่อมันไม่มี มันก็ไม่สามารถดูดขึ้นมาได้ ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้ น้ำมันจึงไม่ออก อ่า น้ำมันจึงไม่ออก พอเรา เอาน้ำเติมเข้ามาใหม่ปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลลงมา เติมจนไป เติมจนกว่าท่อจะเต็ม พอน้ำเต็มท่อเต็มระบบเสร็จปุ๊บ นี่น้ำมันก็จะเต็มท่อจนกระทั่งเต็มระบบ ก็คือเต็มโข่งหอยด้วยนะครับ เราจะสังเกตเห็นน้ำมันล้นออกมาเวลาเราเติม เวลาน้ำมันเต็ม มันจะล้นออกมาตรง ฝาเติมตรงนี้นะครับ เมื่อมันเต็มเสร็จ เราก็สามารถใช้น้ำได้ตามปกติ แต่พอทิ้งไว้นานๆแล้วมันกลับมาอาการเดิม อาการนี้ นะครับ อาการนี้เราต้องยกท่อขึ้นมาเช็คหัวกะโหลกทันทีนะครับ เพราะหัวกะโหลกมันไม่กักน้ำ นะมันไม่กักน้ำ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากเราไม่ใช้น้ำนานๆ หัวกะโหลกมันต้องปิดน้ำเพื่อไม่ให้น้ำรั่วลงมานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำรั่วลงมา น้ำมันจะยังเต็มท่ออยู่ตลอดเวลา ก็คือน้ำมันจะยังเต็มท่อตรงนี้ อยู่ตลอดเวลา เมื่อใดตราบใดที่หัวกะโหลกมันรั่ว น้ำไม่มีในระบบมันก็ไม่ขึ้น อ่า จินตนาการตามผมไปด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเจออาการนี้ยกท่อขึ้นมาเช็คหัวกะโหลก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม อาการของหัวกะโหลกรั่ว ถ้าหากมันรั่วแรงๆเลยเนี่ย ปั๊มมันจะไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้เลยนะครับ ยิ่ง ตอนเราทิ้งไว้นานๆแล้วจะมาเปิดก๊อกเนี่ย ถ้าหากเราเติมน้ำเข้าไป ในท่อนี้แล้วแล้วมันไม่เต็มเสียทีเติมเข้าไปหลายถังแล้วมันไม่เต็มเสียที มันไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้นะครับถ้าหากหัวกะโหลกมันรั่วแรงๆ อ่า การที่เราเติมน้ำลงไปมันไม่เต็มสักทีก็เป็นเพราะอันนี้แหละนะครับ หัวกะโหลกมันเปิดตลอด อีกหนึ่งกรณีก็คือในกรณีที่มัน หัวกะโหลก มันเปิดไม่มากก็คือ อีกนิดเดียว วาล์วมันก็จะปิดอยู่แล้วนะครับมันรั่วซึมนิดเดียว อาการนี้มันก็จะสอดคล้องกับ อาการที่ว่าปล่อยทิ้งไว้นานๆเวลาจะมาเปิดใช้ใหม่มันก็ น้ำไม่ไหลอ่าทิ้งไว้ข้ามคืนพอจะเปิดน้ำน้ำไม่ไหลต้องมาล่อใหม่อาการนี้ เป็นที่ หัวกะโหลกมันซึมนิดเดียวนะครับซึมนิดเดียว อ่าซึมนิดเดียว พอหัวกะโหลก มันเริ่มมีการรั่วซึมนะครับ มันซึมออกมาค่อยๆซึมออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดพอเรา ทิ้งไว้ข้ามคืนน้ำมันก็จะค่อยๆรั่วออกมาค่อยๆรั่วออกมา ค่อยๆรั่วออกมาจนกระทั่งน้ำมันหมดท่อพอน้ำหมดท่อหมดท่อไอ้นี้เนี่ย มันก็ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งอาการของหัวกะโหลกรั่วนะครับ อ่ะหัวกะโหลก มันรั่ว ได้ยังไงทำไมถึงรั่วหนึ่ง บ่อที่ใช้งานไปนานๆดินมันทรุดตัวหรือดินอาจจะไม่ทรุดตัวแต่มันดูด ดูดดินที่บ่อขึ้นมานะครับพอดูดมาพวกขี้ดินขี้อะไรเนี่ยมันก็จะมาอุดวาล์วอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีวาล์วอยู่ด้านในที่มันขยับได้เนี่ย มันจะมาอุดวาล์วไว้ทำให้วาล์วมันปิดไม่สนิทนะครับ ทำให้วาล์วปิดไม่สนิทจึงทำให้เกิดอาการ ทิ้งไว้นานน้ำไม่ขึ้นต้องมาล่อใหม่ อ่าทิ้งไว้นานน้ำไม่ขึ้นต้องมาล่อใหม่ ให้เราถอด หัวกะโหลกออกมาแล้วเป่าทำความสะอาด เป่าทำความสะอาดตรงวาล์วตรงนี้นะครับวาล์วมันต้องขึ้นลงได้เป็นอิสระ ขึ้นลงได้เป็นอิสระ แล้วก่อนที่จะทำการประกอบติดตั้งเข้าไปต้องเทสด้วยนะเทน้ำใส่ท่อเลยนะครับ ปึ๊บเทน้ำลงมาจากท่อเลยแล้วเช็คดูถ้าหาก น้ำมันไม่รั่วนะเทน้ำเต็มท่อแล้วมันไม่รั่ว แสดงว่า หัวกะโหลกเราดีแล้วแต่ถ้าเราล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วเทเทสโดยการเทน้ำลงมา หัวกะโหลกมันยังรั่วอยู่ให้ทำการเปลี่ยนหัวกะโหลกได้ทันทีนะครับ เพราะในกรณี หนึ่ง ดินสกปรกไปอุดตันเราสามารถล้างได้ ในกรณีที่สองถ้าหากไอ้ใบวาล์วเนี่ย มันเกิดการสึกหรอแล้วมันปิดน้ำไม่อยู่ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวใหม่ก็มีอาการประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ปั๊มน้ำปล่อยทิ้งไว้นานแล้วน้ำมัน ไม่ขึ้นต้องมาล่อ อ่ะ อี พี นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ